สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้วันตรงกับวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า นะครับคลิปนี้ ก็นำข่าวสารมาให้ท่าน ผู้ชมได้รับทราบกันอีกนะครับผม ก็ในเดือนมิถุนายนนะครับ ประมาณวันที่ สิบห้า ถึง สิบสาม กรกฎาคมนะครับ หนึ่งเดือนเกือบเต็มเลยครับ ฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลก สองพันยี่สิบห้า ที่ฟีฟ่าให้จัดขึ้นที่ประเทศสหรัฐอาสหรัฐอเมริกานะครับ จะเป็นรูปแบบใหม่นะครับ เป็นรูปแบบใหม่คล้ายๆกับฟุตบอลโลกนะครับ ก็นำค่าประสิทธิภาพต่างๆนะครับ เลือกมาแล้วก็เอามาชิงแชมป์สโมสรโลกกัน สี่ ปีจัดครั้งหนึ่งนะครับ ในรูปแบบใหม่ในสี่ปีจัดครั้งหนึ่งนะครับ ทั้งหมดเนี่ยจะแบ่งสายออกอ่าแปดกลุ่มนะครับ กลุ่มละสี่ ทั้งหมดเนี่ยสามสิบสองทีมนะจากทั่วโลกจากทุกทวีปนะครับ เข้ามาร่วมฟาดแข่งกัน ใน ใช้ชื่อว่าชิงแชมป์สโมสรโลกนะครับ สองพันยี่สิบห้า นะครับ ไม่ว่าจะเป็น จาก แอฟริกาใต้ อเมริกาใต้ เอเชียและยุโรปก็ดีนะครับ มามาทั้งหมดนะครับตามลีกต่างๆนะครับ ซึ่งต่างจาก ปีก่อนๆนะครับ ซึ่ง จัดทุกปีนะครับเดี๋ยวจัด ทุกสี่ปีนะครับ ทุกสี่ปีนะครับ สี่ปีจัดครั้งหนึ่งว่างั้นเถอะเริ่มต้นที่นี่แหละที่สหรัฐอเมริกานะครับ กลุ่ม A เนี่ยประกอบด้วยปอร์โตจากโปรตุเกส พาเมรัสจากบราซิล อันอาลีจากอียิปต์ แล้วก็อินเตอร์ไมอามี่จาก เจ้าภาพนะครับเอาสองทีมนะครับเข้ารอบนะครับ เข้ารอบไปรอบ สิบแปด รอบ สิบหก ขออภัยรอบ สิบหก ทีม แล้วก็ รอบ แปด รอบ สี่ ตามที่เราคุ้นเคยกันนะครับ กลุ่ม B เนี่ยจะประกอบด้วยตาหมีครับจากสเปนนะครับแอตเลติโกมาดริด โบตาโฟโกจากบราซิล ซีแอตเทิลจากสหรัฐอเมริกา แล้วก็เปเชจาก ฝรั่งเศสนะครับอืม กลุ่ม C เนี่ยเบนฟิก้าจากโปรตุเกส โบคาจูเนียร์จากอาร์เจนตินา โอ๊กแลนด์จากนิวซีแลนด์ แล้วก็บาเยิร์นมิวนิกจากเยอรมันนะครับอืม กลุ่ม D ประกอบด้วยตัวแทนจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ เชลซี เอสเปรันจากตูนิเซีย คลับเลออนจากเม็กซิโก แล้วก็ฟลาเมงโกจากบราซิลเนี่ยบราซิลจะเยอะหน่อยนะครับ บราซิลจะเยอะหน่อย ไม่แน่ใจว่าทางฟีฟ่าเขาคัดเลือกมาได้อ่าสี่ทีมเนี่ยด้วยวิธีการไหนแต่เข้ามาแล้วสี่ทีมแล้วก็อ่าโปรดติดตามรับชมกันต่อไปนะครับอ่ากลุ่ม E นะครับมอนเตเนโก จากเม็กซิโกริเวอร์เพลทจากอาร์เจนตินา อินเตอร์มิลานจากอิตาลี แล้วก็อุราวะเรดจากญี่ปุ่นนะครับจากเอเชียนะครับอ่ากลุ่ม F ประกอบด้วยดอร์ทมุนด์จากเยอรมัน ฟูมิเนเซ่จากบราซิล มาเนโรดีจากแอฟริกาใต้ และก็อึนซานอึนฮุนไดจากเกาหลีใต้นะครับ กลุ่ม G ประกอบด้วยเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับจากอังกฤษยูเว่จากอิตาลีวีดัสเอซีจากโมร็อกโก แล้วก็ อัลไอจาก ยู เอ อี นะครับเนี่ยจาก เอเชียนะครับเอเชียมีสามทีมละที่เห็นนะครับ ไม่แน่ใจว่าอียิปต์นี่น่าจะอ๋อทางแอฟริกาใต้ต้องขออภัยอืม บางทีก็สับสนนะอ่านไปก็สับสน กลุ่มสุดท้ายแล้วกลุ่ม H นะครับ อาร์บีซาบวกจากออสเตรียนะครับแล้วก็เรอัลมาดริดจากสเปนแล้วก็ปาซูก้าจากเม็กซิโกแล้วก็ อัลฮิลาจากซาอุดิอาระเบียซึ่งอัลฮิลาเนี่ยโห วันก่อนเนี่ยไม่ได้เข้าชิงนะครับอัลฮิลาเนี่ย ปลดโค้ชเรียบร้อยแล้วครับปลดโค้ชเรียบร้อยแล้วเนื่องจากว่าตกรอบรองชนะเลิศใน ฟุตบอล เอ ซี แอล นะครับก็ว่ากันไปนะครับผมนี่คือตารางการแข่งขันเนี่ยจะคิกออฟกันในวันที่สิบห้ามิถุนายนถึง สิบสามกรกฎาคมนะครับ แล้วก็โปรดติดตามกันรับชมกันได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูตารางการแข่งขันแมตช์แรกนะครับแมตช์แรกของทุกกลุ่มนะครับ จริงๆแอดมินมีแมตช์หนึ่งแมตช์สองแมตช์สามนั่นแหละแต่ว่านำเสนอแมตช์แรกก่อนอ่าตามมาครับไปไปชมโปรแกรมการแข่งขันนัดแรกก่อนนะครับมามาครับมา อ่าโปรแกรมการแข่งขันนะครับอ่านัดที่หนึ่งนะครับเอาเฉพาะนัดที่หนึ่งก่อนนะครับอ่าก็เริ่มต้นวันที่สิบห้ามิถุนายนเจ็ดโมงเช้าเป็นต้นไปนะครับถึงวันที่สิบเก้า ถึงวันพฤหัสที่สิบเก้ามิถุนายน อ่าถึงสิบแปดนาฬิกานะครับ อ่านี่คือแมตช์ที่หนึ่งนะครับนัดที่หนึ่งนะครับอ่าเป็นการ อ่าเล่นทั้งหมดนี่สามนัดในแต่ละทีมนะครับอ่าแอดมินเอานำนำแมตช์แรกมาให้ก่อนนะครับ นัดแรกเลยครับอันอาลีนะจากอียิปต์เนี่ยจะพบกับเจ้าภาพนะครับอินเตอร์ไมอามี่ครับตัวแทนจากเจ้าภาพนะครับ อินเตอร์ไมอามี่จาก ยู เอส เอ แล้วก็ปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับจากฝรั่งเศสจะพบกับแอตเลติโกมาดริดจากสเปนนะครับ เวลาก็ตามนั้นแหละครับวันเวลาตามที่ ลงไว้ให้แล้วครับ กลุ่ม B นะครับโบตาโฟโกจากบราซิลนะครับจะพบกับซีแอตเทิลก่อนเลยครับเวลาเก้านาฬิกาวันที่สิบหกมิถุนายน และโบคาจูเนียนะครับ กลุ่ม C จะพบกับเบนฟิก้าจากโปรตุเกสนะครับ กลุ่ม F นะครับ ฟูมิเนเซ่จากบราซิลนะครับ ห้าทุ่มแล้วเอ๊ะจะตรงกับ เวลาไหนใน ในอเมริกาไม่แน่ใจนะครับ ฟูมิเนเซ่จากบราซิลนะครับของกลุ่ม F จะพบกับดอร์ทมุนด์จากเยอรมันนะครับเสือเหลือง และกลุ่ม F นะครับอุนซานฮุนไดนะครับ จะพบกับมาเนโรดีจากแอฟริกาใต้นะครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับกลุ่ม G จะพบกับ วี เอ เอ ซี นะครับจากโมร็อกโก บาซูก้าจากเม็กซิโกครับจะพบกับอาร์บีซาโบจากออสเตรียนะครับเวลาตีห้า ข้ามมาวันอาทิตย์นะครับ บาเยิร์นมิวนิกจากเยอรมันนะครับกลุ่ม C นะครับจะพบกับโอ๊กแลนด์นะครับ อ่า แล้วก็พาเมรัสจากบราซิลนะครับจะพบกับปอร์โต้นะครับจากโปรตุเกส เซลซีนะครับกลุ่ม D จะพบกับคลับเลออนจากเม็กซิโก อ่าฟลาเมงโกจากบราซิลนะครับกลุ่ม D จะพบกับเอสเปรันจากตูนิเซีย ริเวอร์เพลทจากอาร์เจนตินานะครับตีสองนะครับจะพบกับอุราวะเรดจากญี่ปุ่นนะครับของกลุ่ม E กลุ่ม E กลุ่ม E อีกคู่นะมอนเตเนมอนเตเล่นะขออภัยเม็กซิโกจะพบกับอินเตอร์มิลานจากอิตาลีกลุ่ม H นะครับเรอัลมาดริดจากสเปนพบกับอัลฮิลาลนะจากซาอุดิอาระเบีย แล้วก็ อัลอาห์นะจาก ยู เอ อี กลุ่ม G พบกับยูเว่จากอิตาลีนะครับนี่คือนัดแรกของฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกนะครับสองพันยี่สิบห้านะครับ จบกลุ่มจบนัดแรกเดี๋ยวแอดมินก็จะเอานัดที่สองนัดที่สามตามลำดับเข้ามานะครับจนถึงนัดชิงชนะเลิศนะครับมาให้รับชมนะครับอ่ะสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ